Healing Mind Podcast แปลกใจไหมครับว่าทำไมช่วงเวลาแค่กับพริบตาเดียวเนี่ยก็ทำให้ใครบางคนตัดสินเราไปทั้งชีวิต นั่นเป็นเพราะอะไร เขาเข้าใจเราผิดหรือว่ามันคือตัวตนที่แท้จริงของเรากันแน่ อี พี นี้นะครับจะช่วยให้คุณผู้ฟังมีออร่าในตัวเองยิ่งขึ้นกว่าเก่าอีกหลายเท่าเลยล่ะครับ ก่อนที่จะรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังเคยตัดสินใครบางคน หรือมีความรู้สึกแอบให้คะแนนอยู่ในใจ กับใครบางคนที่คุณเพิ่งรู้จัก พบเจอกันเป็นครั้งแรกในช่วงเวลาสั้นๆ ที่สายตาของเราเนี่ยนะครับ ได้มองไปแค่พริบตาเดียวแค่นั้นเอง แล้วคุณผู้ฟังก็ตัดสินคนคนนั้นเป็นไปดั่งภาพแรกที่เห็นไปทั้งตลอดความสัมพันธ์เลย ต้องยอมรับความจริงเลยว่าเราได้ตัดสินใครบางคนที่เพิ่งรู้จักด้วยสายตาที่มองเห็นเพียงไม่กี่วินาทีใช่ไหมครับ และมันก็กลายเป็นภาพจำไปตลอดทั้งความสัมพันธ์เลยทีเดียวมันเป็นการยากมากหรือเกือบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเปลี่ยนแปลงผลของการตัดสินนั้น ความรู้สึกอันนั้น เพราะฉะนั้นทำไมเราจึงไม่มาเริ่มต้นปรับปรุงกายภายนอกของเรา ให้มองดูดีด้วยการแต่งตัวให้ดี แต่งหน้าให้เหมาะสม และเปลี่ยนทรงผมให้มันรับกับใบหน้าของเรา วางท่าทางให้สง่างาม เพื่อสร้างภาพพจน์แห่งมืออาชีพให้แก่ตัวเราเองละครับทำไมบุคคลในที่ทำงานเนี่ยบุคคลหนึ่งประสบความสำเร็จในอาชีพเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น ในขณะที่อีกคนทั้งๆที่ดูแล้วก็มีคุณสมบัติครบถ้วน แต่กลับไม่ได้รับความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น แน่นอนครับว่าคุณสมบัติแห่งความสำเร็จในอาชีพนั้น ประกอบไปด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่นทุ่มเททำงานหนัก และอุทิศตนอย่างเต็มที่ให้กับหน่วยงานหรือว่าองค์กร แต่บางคนกลับไม่ได้ก้าวสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้นเลยหรือคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าการที่บุคคลหนึ่งได้เลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้น มันเป็นเรื่องของความโชคดี ซึ่งควรจะมาทบทวนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความโชคดี หรือไม่รู้จักทำให้ตัวเองโชคดีกันแน่ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มักจะเป็นผู้ที่สร้างความโชคดีให้กับตัวเอง หรือเป็นผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเองแทบทั้งสิ้น สิ่งที่บุคคลเหล่านี้มีเหมือนเหมือนกันก็คือบางอย่างที่พิเศษความพิเศษที่ว่านั้นอาจจะเรียกได้ว่ามีความเป็นมืออาชีพเต็มตัว และถ้าหากคุณคิดว่าคุณจะต้องไปให้ถึงจุดสูงสุดของความสำเร็จเช่นเดียวกับบุคคลเหล่านั้นแล้วแล้วก็ข้อแรกเลยนะครับ คุณควรที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความเป็นมืออาชีพเต็มตัวในด้านต่างๆให้ได้ แล้วคำว่าความเป็นมืออาชีพแบบเต็มตัวนั้นล่ะ มันคืออย่างไรกัน คุณผู้ฟังครับก่อนที่บุคคลหนึ่งเนี่ยจะมองดูเป็นมืออาชีพ รู้ไหมครับว่ายังคงมีปัจจัยอื่นอีกนอกเหนือจากการแต่งกายของบุคคลนั้น ที่ดูแล้วทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดูน่าเลื่อมใสว่ามีความเป็นมืออาชีพในสายงานนั้นจริง ส่วนประกอบอื่นๆที่สำคัญที่ว่านี้นะครับ ได้แก่ความเบิกบานแจ่มใส รูปร่างหน้าตาที่ปรากฏ การวางท่าทาง และก็กิริยามารยาท สิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นจากการที่เจ้าของคุณสมบัติรู้ว่าจะต้องจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไร มันเป็นออร่าของความมีชีวิตชีวา และก็พลังงานที่จะดึงดูดความสนใจของผู้อื่น ด้วยการพูดจาด้วยความเชื่อมั่นและพลังอำนาจรวมถึงการเคลื่อนไหวไปในที่ต่างๆอย่างมั่นใจ อาจสรุปได้ครับว่าการที่จะมีความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มตัวได้นั้นจะต้องมีคุณสมบัติต่างๆข้างต้นอย่างครบถ้วนเพราะผลงานที่คุณทำนั้นเป็นเพียงส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จส่วนประกอบอื่นๆจะช่วยให้คุณสามารถแสดงภาพพจน์ที่เหมาะสมของตัวเองให้ผู้อื่นได้เห็นภาพพจน์ที่เหมาะสมนี้แหละครับเป็นเครื่องตัดสินตัวคุณที่ปรากฏต่อสายตาของผู้อื่นแล้วอะไรล่ะคือภาพพจน์ของคุณคำตอบง่ายๆครับก็คือผลรวมของส่วนต่างๆในตัวคุณนั่นแหละครับที่คุณได้แสดงออกให้โลกได้เห็นในลักษณะที่ปรากฏมาสู่ภายนอกเช่นเสื้อผ้าทรงผมการแต่งหน้าและสรีระรูปร่างทั้งหมดของคุณนอกจากนี้ยังรวมถึงลักษณะความเป็นคนทำงานมืออาชีพที่คุณแสดงออกในแต่ละวันด้วยคุณสื่อสารความคิดออกมาอย่างไรท่าทีการแสดงของคุณในเวลาที่คุณประชุมหรือคุณอยู่กับคนอื่นคุณทำให้ผู้อื่นมองเห็นความประณีตพิถีพิถันในตัวคุณอย่างนั้นและยิ่งไปกว่านั้นคุณสามารถจัดการกับสถานการณ์คับขันและท้าทายต่างๆในการทำงานของคุณในการเลี้ยงสังสรรค์และการเดินทางเพื่อกิจการต่างๆของคุณถ้าหากคุณผู้ฟังมีสิ่งเหล่านี้แล้วแล้วก็นับได้ว่าคุณผู้ฟังมีโอกาสสูงมากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพราะคุณสามารถที่จะสร้างภาพพจน์ที่เหมือนกับตัวของคุณเองได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าภายในของคุณเนี่ยนะครับจะมีความพร้อมมากมายสักเพียงใดหรือว่าจะฉลาดมากมายแค่ไหนก็ตามความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณผู้ฟังนั้นนะครับขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณถ่ายทอดออกมาภายนอกความจริงก็คือว่าทุกๆคนมักจะตัดสินคนอื่นภายในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีและในช่วงเวลาพริบตาเดียวเท่านั้นเองเห็นไหมครับว่ามันไม่สำคัญใช่ไหมครับแต่ว่ามันสำคัญมากเลยล่ะเมื่อเรามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วนะครับเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแน่นอนครับว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสร้างกันง่ายๆล้วนต้องผ่านการฝึกฝนและมันเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ก่อนที่จะฟังในเนื้อหาถัดไปผมขอถามคุณผู้ฟังนิดหนึ่งครับว่าคุณผู้ฟังมีความมั่นใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับหากคะแนนเต็มสิบเราได้ให้คะแนนความมั่นใจในตัวเองของเราได้กี่คะแนนเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับเอาละครับเดี๋ยวไปฟังกันต่อเลยครับมันเป็นอย่างนี้ครับว่าการเคลื่อนไหวของคนเราเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่มีมาก่อนอารมณ์เสมอเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์โดยตรงนอกจากจะควบคุมผ่านการเคลื่อนไหวหรือว่าการกระทำเท่านั้นผลทางจิตวิทยาเนี่ยครับก็บอกว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติโดยการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวทางร่างกายของตัวเราอย่างเช่นคุณรู้สึกอยากยิ้มมากขึ้นถ้าคุณทำตัวเองให้ยิ้มคุณจะรู้สึกว่าอยู่เหนือผู้อื่นมากขึ้นเมื่อคุณทำตัวเองให้ยืนยืดตรงมากกว่าที่จะยืนตัวงอและในฝั่งอารมณ์ของแง่ลบล่ะมันก็ให้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำหน้านิ่วคิ้วขมวดแสดงออกถึงอารมณ์ที่ไม่แฮปปี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะพบว่าคุณเนี่ยรู้สึกชอบทำหน้านิ่วคิ้วขมวดมากขึ้นร่างกายมีความซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาเสมอครับทักษะข้อแรกเลยที่จะเพิ่มความมั่นใจให้เราหนึ่งก็คือให้นั่งแถวหน้าเคยสังเกตไหมครับว่าในที่ประชุมต่างๆไม่ว่าจะในชั้นเรียนหรือว่าใน กิจการสมาคมต่างๆเนี่ยเก้าอี้ด้านหลังของห้องมักจะเต็มก่อนเสมอมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเวลาเราเดินเข้าไปในห้องประชุมพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยครับส่วนใหญ่จะแย่งกันนั่งแถวหลังไม่มีใครเลยที่แย่งกันไปนั่งแถวหน้าเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็คือพวกเขาจะได้ไม่รู้สึกตกเป็นเป้าสายตาจนเกินไปและสาเหตุที่กลัวตกเป็นเป้าสายตาก็คือการขาดความมั่นใจนั่นเองครับขอให้คุณจำไว้เลยนะครับว่านั่งแถวหน้าสร้างความมั่นใจจงฝึกหัดการนั่งแถวหน้านับจากนี้ตั้งเป็นกฎไว้เลยครับว่าจะต้องนั่งข้างหน้าที่สุดเท่าที่จะทำได้แน่นอนครับว่าคุณอาจจะรู้สึกเด่นมากขึ้นในแถวหน้าแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าไม่เด่นก็ไม่ใช่ความสำเร็จและผมก็ได้ใช้วิธีนี้ในการฝึกตัวเองรู้ไหมครับว่าในที่ประชุมนั้นเพื่อนๆต่างนั่งข้างหลังกันจริงๆด้วยผมเดินไปข้างหน้านั่งตรงแถวข้างหน้าตรงกับตำแหน่งของพิธีกร มันทำให้ผมได้รับอะไรมากกว่าแถวหลังตั้งเยอะเลยครับและสิ่งที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือการได้ความมั่นใจในตัวเองข้อต่อไปก็คือฝึกสบตาวิธีนี้นะครับเป็นการใช้สายตาที่เป็นสิ่งที่บอกนิสัยใจคอและอื่นๆอีกมากมายโดยสัญชาตญาณแล้วคุณจะต้องถามตัวเองว่าคนที่ไม่สบตากับคุณนั้นเขากำลังซ่อนอะไรไว้ในใจเขากลัวอะไรเขากำลังเล่นอะไรกันแน่หรือเขากำลังปิดบังอะไรคุณอยู่หรือเปล่าโดยปกติการไม่ยอมสบตาแสดงให้เห็นถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อไปนี้มันแสดงถึงว่าคุณรู้สึกอ่อนแอเมื่อเทียบกับคนอื่นคุณรู้สึกต่ำต้อยกว่าคนอื่นคุณกลัวคนอื่นหรือไม่ก็แสดงว่าคุณมีความรู้สึกผิดคุณได้ทำอะไรหรือคิดอะไรบางอย่างที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้คุณกลัวว่าถ้าสบตากับคนอื่นเขาจะอ่านใจคุณออกคุณแสดงออกในสิ่งที่ไม่ดีกับภาพพจน์ของคุณเองเมื่อคุณเลี่ยงที่จะสบตากับคนอื่นนั้นก็หมายถึงว่าคุณแสดงให้เห็นว่าคุณกลัวคุณขาดความมั่นใจเอาชนะความกลัวนี้โดยการทำให้ตัวคุณมองสบตาคนอื่นสบตาคนอื่นเพื่อที่จะบอกว่าคุณจริงใจคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังพูดคุณไม่กลัวและคุณมีความมั่นใจจงใช้สายตาให้เป็นประโยชน์ครับจ้องตาของคนที่คุณพูดด้วยมันไม่เพียงแต่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองเท่านั้นแต่มันสร้างความมั่นใจให้ตัวคุณกับคนที่คุณกำลังพูดด้วยข้อต่อไปนะครับจงเดินให้เร็วขึ้นคุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่เดินช้าอืดอาดยืดยาดไหมครับดูแล้วมันช่างน่าขัดใจมากเลยใช่ไหมครับนักจิตวิทยานะครับเชื่อว่าการท่าทางการเคลื่อนไหวและการเดินช้าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับทัศนคติที่รู้สึกไม่ลื่นลมของตนเองกับงานและกับคนรอบๆตัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติโดยการเปลี่ยนท่าทางและความเร็วของการเคลื่อนไหวได้หากลองสังเกตดูจะพบว่าการแสดงออกของร่างกายเป็นผลมาจากการแสดงออกของจิตใจ คนที่ผิดหวังอย่างรุนแรงแล้วก็คนที่ท้อแท้หมดหวังจริงๆจะเดินกระย่องกระแย่งแล้วก็ล้มลงในที่สุดก็เพราะว่าความมั่นใจในตัวเองของเขาเป็นศูนย์นั่นเองเราจงอย่าให้ความมั่นใจในตัวเองของเรานั้นเป็นศูนย์นะครับโดยปกติคนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็มักจะเดินด้วยความเร็วปานกลางความก้าวหน้าของพวกเขาก็จะปานกลางเช่นกันหน้าตาท่าทางของพวกเขาก็จะบอกว่าฉันไม่ค่อยจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองเท่าไหร่นักหรอกและแล้วก็ถึงกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มคนที่แสดงออกถึงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมพวกเขาจะเดินเร็วกว่าคนอื่นโดยเฉลี่ยสังเกตว่าเวลาที่พวกเขาเดินเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับวิ่งนิดๆการเดินของพวกเขาประกาศให้โลกรู้ว่าฉันกำลังไปในที่ที่สำคัญมีสิ่งสำคัญที่จะต้องทำและมากยิ่งกว่านั้นฉันกำลังจะประสบความสำเร็จจงใช้เทคนิคเดินให้เร็วขึ้นนะครับที่จะช่วยสร้างความมั่นใจยืดไหล่เงยหน้าขึ้นและเดินให้เร็วขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกว่าความมั่นใจในตัวเองมีมากขึ้นวิธีสร้างความมั่นใจในข้อต่อไปนะครับจงฝึกพูดแสดงความคิดเห็นคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำถามที่แย่ที่สุดในโลกคืออะไรผมจำไม่ได้ว่าผมได้ข้อคิดดีนี้มาจากที่ไหนแต่ผมจำได้แม่นๆว่าผมไม่มีวันลืมมันตลอดชีวิตเลยและคำถามที่แย่ที่สุดในโลกนั้นก็คือคำถามที่เราจะถามแต่ไม่กล้าที่จะถามมันออกไปกลัวว่าจะตกเป็นเป้าสายตาบ้างกลัวว่าจะเป็นคำถามที่ตลกกลัวว่าจะเป็นคำถามที่โง่ๆสำหรับในที่ประชุมบ้างความไม่มั่นใจมันจึงหุบปากเราเอาไว้จงฝึกพูดแล้วก็แสดงความคิดเห็นครับในการทำงานร่วมกับกลุ่มคนทุกประเภทแล้วก็ทุกขนาดมีคนจำนวนมากมายเลยทีเดียวครับที่มีความคิดหลักแหลมแล้วก็มีความสามารถสูงแต่กลับนิ่งเงียบแล้วก็ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นไม่ใช่ว่าคนเหล่านี้ไม่อยากที่จะร่วมปรึกษางานแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะเขาขาดความมั่นใจคนที่อายกับการพูดในที่ประชุมหรือว่าในสัมมนานั้นเนี่ยมักจะคิดถึงตัวเองในทำนองที่ว่าความเห็นของผมคงจะไม่ค่อยมีค่าถ้าพูดอะไรออกไปแล้วจะทำให้คนอื่นเห็นว่าผมนี่โง่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆดีกว่า นอกจากนั้นคนอื่นอาจจะรู้มากกว่าผม ผมไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าผมไม่ค่อยจะมีภูมิเท่าไหร่นัก แต่ละครั้งที่เราไม่กล้าพูดนะครับ เหมือนกับว่าเราได้กลืนยาพิษที่ทำลายความเชื่อมั่นในตัวเราเข้าไปอีกชุดหนึ่ง และมันก็จะลดความเชื่อมั่นในตัวเราเองลงไปเรื่อยๆ ในทางตรงกันข้ามถ้าเราพูดมากขึ้น ก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเราพูดง่ายขึ้นในคราวหน้าจงพูดเพียงเพราะว่าการพูดเป็นเสมือนให้วิตามินกับการสร้างความมั่นใจ และข้อสุดท้ายนะครับ จงยิ้มให้กว้าง การยิ้มจะช่วยให้กำลังใจดีขึ้น และการยิ้มเนี่ยเป็นยาขนาดเยี่ยมเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง แต่คนจำนวนมากก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นความจริง ทั้งนี้เพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่เคยลองยิ้มเมื่อรู้สึกกลัว การยิ้มเปิดเผยเอาชนะความกลัว ขจัดความวิตกกังวล แล้วก็เอาชนะความทุกโศกได้การยิ้มจริงๆนั้นแหละครับ ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาความรู้สึกเจ็บป่วยของคุณ แต่จะสลายความรู้สึกขัดแย้งของคนอื่นไปในทันที คนอื่นจะโกรธคุณไม่ได้ ถ้าคุณยิ้มให้เขาอย่างเปิดเผยแล้วก็จริงใจ จงใช้พลังของการยิ้มเปิดเผยให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองนะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆในการพัฒนาตัวเองใน อี พี นี้นะครับ คิดว่าคงจะช่วยให้คุณผู้ฟังสร้างความมั่นใจในตัวเองได้มากขึ้น ทิ้งท้ายไว้ด้วยข้อคิดเรื่องของการสร้างความมั่นใจไว้นะครับว่ากุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จก็คือการมีความมั่นใจในตัวเอง และกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นใจในตัวเองก็คือการเตรียมตัวนั่นเองพบกันใหม่ อี พี หน้ากับเรื่องราวหิวใจหิวไฟกับ Healing Mind Podcast ผมชวลิต ลินุพันธ์จากลาคุณผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีครับ